กีฬาโดโนกับแชมป์พีรพลครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้คุณผู้ชมฮะมีอะไรเจ๋งๆเยอะเดี๋ยวไปดูฟุตบอลในบรรยากาศแบบ Miss Thailand World ด้วยคุณผู้ชมฮะจะเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวเราจัดไปแล้วก็มาวันนี้ต้องบอกนะครับมีเหตุการณ์กังฟูเกิดขึ้นที่ประเทศจีนซึ่งตอนนี้คนกำลังพูดถึงมากที่สุดนะครับแต่ว่าเรื่องแรกบอลไทยสะใจท่าดีใจไปไกลระดับโลกวันนี้มีเรื่องเจ๋งๆเยอะ บี ซี เทโรมังกรไฟของเราตอนนี้หาชัยชนะลำบากมากนะครับก็เลยแต่งตั้งทางด้านของคุณอ้นรังสรรค์น่าจะเป็น ผู้จัดการทีมหรือว่าเฮดโค้ชที่หล่อที่สุดในไทยลีกเลยนะครับเทโรอยู่อันดับสิบสี่เปิดบ้านเจอกับชลบุรีอันดับที่สี่การคุมนัดแรกจะเจ๋งแค่ไหนจัดไป เทโรครับในชุดแดงนะครับนี่ครับท่านประธานคุณไบรอันมาค่า มาดูและแค่หกนาทีเจ้าบ้านลุยขึ้นมาแล้วเป็นกิลเบิร์ตคุมสัน แตะให้กับทางด้านอีวานบอสโควิชครับเช็คบิน หนึ่งศูนย์ กองหน้ามอนเตเนโกรบีซีเทโรขึ้นนำแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมีความหวังฮะและเดี๋ยวดูทางด้านโค้ชคนใหม่นี่ครับปกติเห็นอยู่ในสนามนะวันนี้รังสรรค์วัชชัยโชคมาเป็นนี่ครับเฮดโค้ชนะฮะ แต่คุณผู้ชมจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วทางด้านชลบุรีตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง จากทางด้านเตียโก้คุนย่าครับ พอยิงเสร็จปุ๊บก็วิ่งมาเดี๋ยวนี้ท่าดีใจเขาเยอะนี่ฮะมามาส่งความรักผ่านกล้องให้ใครสักคนหนึ่งนะครับ เปิดครึ่งหลังแป๊บเดียวพิภพอ่อนโมโดนดึง ชลบุรีได้จุดโทษและเป็นคุณย่าคนเดิมซัดเข้าไปสองประตูต่อหนึ่งครับเป็นประตูที่แปดของคุณย่าเป็นดาวซันโวอันดับที่ห้าด้วยนะครับชลบุรีอยู่อันดับที่สี่ตามหลังจ่าฝูงสองแต้ม บี ซี เทโรยังคงอยู่อันดับที่สิบสี่ต่อไปคุณผู้ชมครับมาดูอีกคู่หนึ่งคุณผู้ชมก็คือทางด้านของบางกอกกลาสนะครับสนามนี้กองเชียร์สวยเยอะไปดูบอลในบรรยากาศแบบ Miss Thailand World บี จี เจอกับราชนาวีวันนี้ประตูสวยๆบอลอังกฤษบอลเยอรมันบอลอะไรก็แล้วแต่เจอบอลไทยเข้าไปมันครับ บี จี ครับทีมอันดับสามนะครับเจอกับราชนาวี บี จี ก็โอ้โหกระหน่ำบุกตั้งแต่ต้นเกมในชุดเขียวเนี่ยนะครับพยายามจะยัดเข้าไปซานตาน่าหวดก่อนจะเป็นดาร์โกทาเชฟสกี้ครับสิบแปดนาทีนำแล้วฮะและเดี๋ยวดูสาวๆมุมนี้กล้องชอบจับครับ Rabbit Girls นะฮะ สวยๆทั้งนั้นครับแต่ละคนนะฮะ สี่นาทีถัดมาดูทางด้านของบดินทร์ผาลาลันลาอะไรครับสองประตูต่อศูนย์ และดูท่าดีใจพี่แกนะฮะตอนนี้จะเป็นไฮไลท์ไทยลีกแต่ละคนจะมีท่านี่ครับตั้งหลักแล้วก็โชว์ความพริ้วนะฮะ รองเท้าชมพูด้วยคุณเอาของเขาสิครับเข้าหลังดูลูกนี้ครับพกินไก่แก้วมิดฟิลด์ซัดเข้าไปสามประตูต่อศูนย์ครับ คนนี้อาจจะดีใจยิ่งกว่าอีกนี่ครับขึ้นจอใหญ่เลยนะครับสามประตูต่อศูนย์เจ้าตัวทำหน้าประมาณ <laughs> ทำไปได้ยังไงเนี่ย สามศูนย์แล้วราชนาวีบอกว่าเฮ้ยมันต้องมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะฮะ ไล่มาครับหนึ่งต่อสามจากโรดริโกเวอร์จิลิโอนะครับ แต่สุดท้ายต้องบอก บี จี นี่ร้อนแรงจริงๆฮะทางด้านของพกินไก่แก้วอยากดีใจอีกมั้งครับซัดเข้าไปฮะเหมาสอง บี จี ชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะคุณผู้ชมครับ เท่ากับว่าตารางไทยพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับดูความมันฮะสามทีมนะครับบุรีรัมย์สี่สิบสี่แต้มเมืองทองสี่สิบเอ็ดบางกอกกลาสสี่สิบเอ็ดชลบุรีสามสิบเก้า นะฮะ บี ซี เทโรก็เป็นกำลังใจให้นะครับยังไม่จบฤดูกาลอ่าลุ้นกันยาวๆฮะ คุณผู้ชมไปกินดิ่มซำประเทศจีนกันดีกว่าครับตอนนี้ซุปตาที่เคยค้าแข่งในพรีเมียร์ลีกในอังกฤษในยุโรปตอนนี้มาจีนนะครับจีนเขาดังเรื่องของอะกังฟู นักฟุตบอลคนนี้ก็กังฟูคุณผู้ชมครับเดมบาบานะครับเป็นสุดยอดซุปตาเซเนกัลเคยเล่นกับเชลซีล่าสุดมาจีนแกเรียนรู้วัฒนธรรมเร็วมากครับมาปุ๊บก็กังฟูปั๊บนะครับแต่กังฟูผิดที่มันไปดูกันครับ ดูเดมบาบาในชุดเสื้อสีน้ำเงินคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่เป็นช็อตที่ดังไป ที่ประเทศจีนนะครับแกคือพยายามจะไปดูดบอลมั้งครับโดนใบเหลืองไปซะนะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับดูจังหวะนี้ครับเรียนรู้เทคนิคกังฟูได้เร็วมากนะฮะ แต่ข้อดีของบาร์ก็คือพอพอพอแกยันเสร็จปุ๊บเนี่ยแกก็รีบเข้าไปขอโทษนะครับทางด้านของเพื่อนร่วมอาชีพนะฮะก็เป็นข้อดีครับทำผิดพลาดกันได้นะครับแต่ว่าต้องขอโทษนะครับ มาดูเรื่องสุดท้ายคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าดูบอลหลังโกอาจจะตายได้หลังสนามต้องเอาตะข่ายมานะครับล่าสุดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับซัดทำคนเจ็บแต่ที่จะแต่แทนที่จะโดนด่า มีคนชม ตรึมครับ ในช่วงที่นักเตะออกมา warm up ก่อนแข่งนะครับมีการซ้อมยิงกันอย่างปกติแต่แล้วโรเมลูลูคาคูฮะกองหน้าเบลเยียมที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนของเอเวอร์ตันนะครับตัวใหญ่ซัดบอล ดูท่าทางตกใจครับตกใจเพราะว่าคือยิงไม่เข้านะครับบอลพุ่งไปโดนแฟนบอลผู้หญิงหลังโกนะฮะลูคาคูก็ตกใจครับรีบขึ้นไปบนอัฒจันทร์เพื่อดูว่าอาการเป็นอย่างไรหรือไม่แล้วก็กอดแล้วก็ขอโทษก่อนจะกลับลงไปซ้อมต่อนะครับเรียกเสียงปรบมือจากทั้งทีมเหย้าแล้วก็ทีมเยือนชื่นชมความเป็นสุภาพบุรุษจากแฟนๆทุกคนครับ แต่ที่ตลกก็คือเอ่อ <laughs> ก่อนแข่งยิงออกแต่ในเกมนี่ฮีจัดไปสองประตูนะครับพาเอเวอร์ตันบุกชนะเซาแธมป์ตันไป สามศูนย์ เอเวอร์ตันครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่นี่แหละครับเก่งแล้วมีคลาส ส่วนจ่าฝูงก็ยังคงเป็นเลสเตอร์ซิตี้ทีมของคนไทยด้วยนะครับดูกันยาวๆครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก